และก็พิจารณาให้รู้จักสมุทัยของความแก่ความตาย
วันนี้นะคะ วันที่1 เมษายนแม่ชีอยากจะมา
ว่าคือธาตุความเกิดนั่นแหละ
เล่าความหลังของแม่ชีที่ได้ผ่านมาให้ฟังนะคะอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ
เป็นสมุทัยของความแก่ความตาย
คือแม่ชีแต่งงานกับสามีมา
ให้รู้จัก
แล้วก็สามีก็มาตายก่อนตั้งแต่ปี35นะคะ
ความดับ ความแก่ความตาย แล้วก็คือดับธาตุแห่งความเกิดนี้ได้
แม่ชีก็เลยเข้าวัดเลยปฏิบัติธรรมทีนี้ปฏิบัติไปมาก็พอจะ
ก็เป็นความดับความแก่ความตาย
ระลึกได้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมาตั้งแต่ชีวิตเราเกิดมานี่มีอะไรบ้าง
ให้รู้จักการปฏิบัติให้ถึงความดับ
ค่ะแม่ชีจะเล่าให้ฟังว่า
ความแก่ความตาย
ปี35ตอนสามีเสียชีวิต
ดับธาตุดังกล่าว ก็คือมรรคมีองค์แปด
แม่ชีก็ อยากจะรู้ว่า
ซึ่งมรรคมีองค์แปดนี้
คนเราตายแล้วน่ะอย่างหลวงตาท่านเคยบอกไว้ตลอดว่า
เป็น
ตายปุ๊บเกิดปั๊บเลยนะคะ ถ้าไม่มีกรรม
ข้อธรรมะ
หนักๆก็จะไปเกิดทันทีเลยเสี้ยววินาทีที่ลมหายใจหยุดเต้น
ปฏิบัติ ที่ยืน
ตายปุ๊บก็จะไปจุติเกิดทันทีเลยไปเกิดกับใครที่จิตมันระลึกได้อะไรเงี้ยที่มันเป็นห่วงมันก็จะไปตรงนั้นเลยทันทีเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น ผู้มุ่งอบรมสัมมาทิฏฐิด้วยความเห็นชอบ
ตอนที่สามีตายแม่ชีก็ จะทดสอบดูซิว่าแกจะไปเกิดที่ไหน
ดังพระเถราธิบายที่ท่านได้แสดงมาโดยลำดับ
ก็เลยทำเครื่องหมายใน ร่างของแกไว้ก่อนที่จะเผานะคะโดยเอา ก้นหม้อดำๆนะคะเอามือป้ายไว้ที่คอแกป้ายไว้
ดังตั้งแต่ให้รู้จัก กุศลอกุศลมูล
จุดหนึ่งที่คอและจุดหนึ่งก็ที่แขนนะคะ
ให้รู้จักกุศลอกุศลมูล
ของสามีของแม่ชี แม่ชีก็เลยป้ายเสร็จก็
ให้รู้จักอาถรรพ์สี่
นำร่างเข้าไปเผาในเตาเรียบร้อย
ให้รู้จักอริยสัจทั้งสี่
เก็บกระดูกแกไป เก็บไว้ที่ถ้ำพระภูวัวภูน้ำอ้อย
โดยอธิบายทั่วไป
บนหน้าผาเลยนะคะ เพราะว่าตอนก่อนแกจะตายเนี่ยแกเป็นมะเร็งป่วยอยู่6 เดือนแกบอกว่า
เป็นหลักใหญ่ แล้วท่านจึงให้ซอย
แกระลึกได้ว่าแกเคยห้ามไม่ให้แม่ไปวัดไปวาไม่อะไรเงี้ย
ให้เห็น
แต่แล้วแกระลึกได้แล้วว่าแกจะต้องตายภายใน6
เรื่องที่
เดือนแกก็เลยพูดก่อนตายว่า
ต่อเนื่องกันไปในกล่าว
ถ้าแกหายมะเร็งแล้วแกจะไปอยู่วัดกับแม่ชี แม่ชีก็บอกหายแล้วค่อยไปไม่เป็นไรหรอกไม่มีโอกาสปรากฏว่าแกตายพอตายปุ๊บ
ไขโซ่ดังกล่าวนั้น โดยให้จับ
อยู่มาไม่นานลูกสะใภ้ของแม่ชีก็ท้องนะคะ
พิจารณาให้รู้จัก
ท้องแล้วก็คลอดออกมานะคะพอออกมาครั้งแรกเราก็ยังไม่ได้ดูอะไรยังไม่รู้เรื่องอะไรพอเด็กโตสักประมาณ
ก็ตาม หลัก ผลและเหตุ
ขวบหนึ่งนะคะ
ด้านเกิดและด้านดับ
ก็มาสังเกตเห็นว่าที่คอน่ะเป็นปานดำนะคะ แล้วตรงข้อแขนก็เป็นปานดำ
แห่งอริยสัจทั้งสี่
เป็นปานดำเลยนะคะใหญ่มากเลย
ที่เป็นหลักใหญ่นั้นนั่นเอง
เท่ากับนิ้วมือที่เราป้ายเลยนะคะโอ้โหเราเห็นนี่เรายังตายแล้วเราเคยทำไว้
ดังกล่าว
นี่แกมาเกิดกับลูกจริงๆด้วยมาเกิดกับลูกคนโต
เพราะฉะนั้น
ปรากฏว่าเด็กคนนี้พอโตรู้เรื่องพอเห็นแม่ชีนี่รีบคลานเข้ามาหาแล้วก็มานั่งอยู่กับแม่ชีตลอดเลย
ผู้ศึกษา ปฏิบัติพุทธศาสนา
โดยไม่ต้องนั่นเลยเหมือนกับจะระลึกได้อะไรของแกสักอย่างอะไรนี่นะคะ
ทางปัญญา
พอแม่ไปหาปุ๊บเด็กก็จะมาอยู่กับเราทันทีเลย จนกระทั่งโต
จึงควรศึกษา
ไปโรงเรียน 3-4 ขวบพอปิดเทอมปุ๊บ
ตามแนวเถรานุบาลพระสารีบุตรนี้
ต้องเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วตามแม่ชีไปอยู่วัดทันทีเลย แกจะไปอยู่จนกระทั่งเปิดเทอมแล้วกลับมานะคะ
อันเป็นทางอธิบายทางปัญญา
กลับมาเรียนหนังสือพอโรงเรียนหยุดปั๊บแม่ถามว่าจะไปไหนลูกจะไปอยู่กับย่าที่วัด
อันทำให้ ได้ปัญญารู้จักพุทธศาสนา
แม่ชีว่ามันก็แปลกดีนะแต่ที่สังเกตได้ชัดๆก็คือ ปานสองข้างทั้งแขนทั้งคอเนี่ยชัดเจนมากเลยดำๆนะคะ
แม้ตนปฏิบัติก็ตาม
ก็เลยทำให้แน่ใจว่าจิตเขา
ควรปฏิบัติก็ตาม
รักลูกเขามาก นะคะเขาตอนเขาตายอ่ะเขารักลูกเขามากเลยเขาก็เลย
ย่อมใช้ได้ไม่ต้องทำ
ไปเกิดกับลูกทันทีเลยโอ้โหนี่แหละเวียนว่ายตายเกิดนะคะคนเรามันไม่แน่
จำพิจารณาให้รู้จักชรา
เพราะฉะนั้นเป็นข้อพิสูจน์ที่แม่ชีมั่นใจว่าจริงนะคะอันนี้นะคะ
ความแก่
ถ้าท่านได้เข้ามาชมแล้วก็
มรณะคือความตาย
ใช้ การ พิจารณาดูแล้วกันนะคะปฏิบัติธรรมดูค่ะแล้วจะรู้ว่า ตายแล้วไปไหน
ว่าความแก่เป็นอย่างนี้
ตายแล้วเกิดทันทีไหมตายแล้วต้องไปเสวยกรรม
ความตายเป็นอย่างนี้
หนักกรรมเบาไหมอันนี้ทุกคนนะอย่าประมาทนะคะแม่ชีขอให้ทุกคนอย่าประมาทนะคะ
อันพระอาจารย์
รักษาศีลห้าให้ได้นะคะอนาคตเจริญรุ่งเรืองแล้วขอให้มีความสุขความเจริญค่ะสาธุ
ได้อธิบายความแก่ความตาย